จดหมายอายอน BABYMONSTER เขียนให้แฟนคลับครั้งแรกหลังไร้เงาเดบิวต์ เปิดจดหมายอายอน BABYMONSTER หลังปรากฏตัวที่ร้านอาหารกับคุณแม่ แฟนคลับเผยยังสวยเหมือนเดิม แม้ว่าเหล่าสมาชิก BABYMONSTER จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปแล้ว แต่แฟนคลับหลายคลับหลาย คนก็ยังคงมีหวังที่อยากจะเห็นอายอน อายอน หนึ่งใน member ที่เคยถูกวางตัวให้เดบิวต์ร่วมกับเพื่อนๆ ได้มีโอกาสกลับมาสร้างผลงานเพื่อตนเองและแฟนๆ อีกครั้งแม้เธอจะยังอยู่ในระหว่างพักรักษาตัวก็ตาม ล่าสุดมีแฟนคลับได้เจอกับอายอนกับคุณแม่ ขณะกำลังรับประทานอาหาร ก่อนจะเก็บโมเมนต์ดังกล่าวมาเล่าผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กโดย account X แอท อายอน Family ได้แปลเหตุการณ์ดังกล่าวเอาไว้ ดังนี้ เมื่อวานฉันมาถึงร้านอาหารซองซูประมาณ สิบนาฬิกาห้าสิบนาที และกำลังจะย้ายที่เมื่อมีลูกค้าสองคนเข้ามาคนหนึ่งสวมหน้ากากอยู่ฉันก็เลยมองดูเขาเป็นอายอน ฉันแค่มองตาเขาหน้าเหมือนแม่มากสวยมาก พอกินใกล้เสร็จอายอนก็หยิบกล้องใช้แล้วทิ้งมามาถ่ายรูปเล่นอย่างน่ารัก ผอมจริงผอมจริง น้ำหนักลดกว่านี้ไหมผอมมากหน้าเท่าหน้าจานเลยระหว่างทานในจานมีโน้ตติดอยู่ว่า สู้สู้ ดูแลตัวเองด้วยนะ ฉันเป็นแฟนคลับคุณ ฉันออกมาจากร้านบ่ายสองโมงแต่ผู้จัดการร้านอาหารบอกว่าผ่านไปไม่ถึงชั่วโมง อายอนกลับมาคนเดียวเพื่อขอส่งต่อ ข้อความนี้ให้ผู้จัดการร้านอาหาร ฉันประทับใจและรู้สึกว่าเขาใจดีจริงๆ สำหรับข้อความที่อายอนได้ฝากให้ผู้จัดการร้าน ถือเป็นความในใจครั้งแรกของเธอเลยก็ว่าได้ นับตั้งแต่ไร้เงาเดบิวต์กับเพื่อนๆสมาชิกอีกหกคนในขณะนี้ ซึ่งข้อความที่เธอได้เขียนลงบนจดหมาย ถูกระบุเอาไว้อย่างน่ารักว่า เพราะเมื่อกี้มัวแต่ยุ่งยุ่งอยู่ก็เลยไม่ได้ขอบคุณและทักทายอย่างเหมาะสมเลยค่ะ หนูจะเก็บสิ่งที่คุณเขียนบนเศษกระดาษไว้ที่บ้าน เป็นเพราะว่าคุณหนูคิดว่าวันนี้หนูมีความสุขแล้วค่ะ ดูแลตัวเองและเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ